สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮาสิไปใส่เบ็ดกบ
พ้อกับน้องดำแล้วก็เขยหล้าพี่น้อง พ้อกับสองน้องดำเนาะ มื้อนี้เฮาสิพากันไปใส่เบ็ดกบกับน้องดำสองคน
ขอแค่อย่าให้มีไก่มากินก็พอ
มีไก่ลงกินแฮงกะดีแล้ว จั่งได้โตใหญ่ ต้มไก่เลย สิพากันไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง กับน้องดำ
สิหมานหรือบ่หมาน
สิหมานหรือบ่หมานเนาะ ไปลุ้นนำกัน
ย่านบ่หมาน
เพราะว่ามื้อนี้อากาศฮ้อนอบอ้าว น่าสิคืออยู่ หรือแนวใด
บ่ได้
โอ้ย มันก็
ได้อยู่แล้ว
เว้าไปแล้วโตนี้
ได้
คันฮู้ว่าบ่ได้ก็บ่ไปเด้ดำ
ได้
เมือได้คือคันบ่ได้ ก็บ่เมือ ใส่ว่าโตสินอนอยู่ห้อง อ้าว เป็นหยัง เซาเลยบ่แม่นบ่
นี่
เออ นี่แหละ มื้อแลงโตก็มาอยู่นำเฮา ซั่นเฮาก็บ่กล้ามาแล้วอยู่ป่า พี้ลงไปลุ่มพี้ วางลุ่มๆ พี้
มันสิถืกไก่
เออ มันสิถืกไก่ป้าดำ
โอเค โอ้ย เฮาบ่มีน้ำ
บ่มีก็ย่างลงไปลุ่มพู้นแหละ หม่องมันมีน้ำพู้นแหละ เออ ข้าวแถวนี้งามอยู่เด้อ บ่มีหญ้าเนาะ โอ้ จักพาเข้ามาเฮ็ดหยัง เข้ามาเพราะว่า
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำให้ใส่โตนี้ เบ็ด 32 33 หลางพ่อแม่พี่น้อง เฮาใส่พอได้กินเนาะ เฮาบ่ใส่หลาย
บ่ได้ว่าขาย
คันใส่ขายนะ เฮาใส่หลาย
นี่นาไก่
บ่ พี้ๆ ไปทางพี้
มันมีนาอยู่บ่
มีผู้ไปลงหม่องพู้น
เฮาคิดย่านขี้กะเดือนได้จัง
เอ้า ย่านพะย่านขี้กะเดือน
มันเลื่อยๆ นี่
<laughs>
ได้
ไปเรื่อยๆ ต้องมีแม่น้ำ
ถืกแล้วแหละ คันให้เฮาใส่
เออ ก็ดีตั๊ว ไปถืก เฮามาใส่เอากบเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาใส่เอาถืก นี่ นี่ ไปทางนี้ น้ำแห้งหมดเลย ป๊าดโต แห้งกระเต็กแล้วมันอยู่ขอนกันดำเอ้ย
เปลี่ยนขี้กระเดือนเลย
อ้าว คันมื้อแลง คันโตบ่มายามนำเฮานี่ เฮาก็บ่มาเด้
มันหยัง อุ้ย ของ
ท่อเฮาสิแบกเมืออยู่
นะ
ใส่
มันก็กินได้
โอ้ย มันก็บ่กินเลย บ่มีนะ
น้ำตัวนี้ก็มี
เออ น้ำแห้งหมดแล้ว มีน้อยเดียว
มันสิไปใส่น้อยเดียว
เบ็ด 30 หลางก็จักสิหมดหรือบ่ป้าลุงเอ้ย ยังบ่ได้ซักจักใส่จักหลางอยู่ บ่มีฮอดน้ำ
มันบ่มีน้ำ
เออ ใส่
หาถอดเบ็ด โอเค
คือบ่สอดใส่แขน
บ่นะ
โอ้ย
จักมันสิหักนะ
ใส่เบ็ดบ่เป็น ยังมาให้ถือให้อยู่ ก็รอเขาสอดใส่แขน อ้าว
จำไม่ถึงมือกับมือ
โอ้ มา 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 เฮาสิใส่มา มาค่ำเลย โตเฮ็ดใส่เบ็ดบ่เป็นนะ อย่ามันถืกมือ โตใส่หลางเดียวนี่แหละ
เออ
กอเบ็ดก็บ่เป็น โอ้
ใส่แค่
บ่ได้เรื่อง บ่ได้เรื่อง ไวๆ ไวๆ
ได้แล้ววัน ระวังได้นี่
โอ้ย โตพะสิลงไปยังพี้ เหยียบหัวเข่าหักเลยนะ โอ้ย
นี่
เออ
ลูกก่อน
เฮ็ดใหญ่ๆ นะกว่า โอ้ย กบบ่เห็นดอกดำเว้ย
นี่เนาะ
เฮ็ดน้อย โอเค เอา ถ่าย
เอาใส่บ่เป็นกันเลย ให้เขยหล้าจัดเลย จักหน่อยมันสิค่ำ ไปกันเลย ไปดูมัน จักสิได้จักโต เห็นแล้ว
พี่น้อง นี่คือหน้าเป็นคนใส่
อันน่ะเสียงกบ
โอ้โห เป็นไง
สิจื่อได้อยู่บ่
โอ้ย เป็นคนสิจื่อได้ อึ๊บ เอาเขาขึ้นมัน ได้เขามุน กบใหญ่ กบใหญ่
กบใหญ่ต้องกิน คือเก่าก็เห็นฮอยตีน บ่ลงดอกเนาะ เห็นฮอยตีน ถืกหลายโตเด้อบัด อ้อมหนองนี่ใส่ได้อยู่ 10 หลัง
เหยื่อเฮาอยากน้อยพี่น้องเอ้ย เหยื่อมันโตน้อย เหยื่อไส้เดือนคือเก่าพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน ถ้าลุ้นเบิ่งมื้อแลงเฮาสิได้มาบ่
ได้มา
ย่านน้องดำเขาไปนอนบ้าน
ได้มาคือเก่า
ได้มาบ่
มาก็ได้ อย่างนั้นสิเป็นหยัง ไก่หน้าออกเด้อลูกพี่ มันสิกินอยู่บ่ กบโตใหญ่ๆเด้
อ สูตรไผสูตรมัน
เฮาก็ใส่เป็นอยู่ มันหักซา โอ้ มันอยู่ลุ่มลูกพี่ ไปเลย เข้างามๆเนาะ
เข้ามันคัก กบมันก็คือ
แล้วก็ได้ใส่สามหลัง
มันก็ได้ใส่แต่ปลายมันบ่
ปลาย
30 ประมาณ 33 32 มันก็ได้ใส่แต่ปลายมัน
หั้นเด้ปลาน่ะ ตอนนี้เฮากำลังสิเมือป้าลุง เฮาต้องเลาะยามก่อนเนาะ มาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ มันค่ำแล้วเนาะตอนนี้กะ จะเล่นไปสิ เออ ใส่ ใส่ ใส่อยู่ ใส่อ้อมหนอง
เออ มาใส่ในหนองนี่ครับ นะ ถืกเลยดำ
เรียบร้อยป้าลุง โอ้ โตใหญ่เด้อป้าลุงเอ้ย
โอ้ ถืกเลยพี่น้องนะ
โอ้ โตบักใหญ่หนึ่งป้าลุง โตบักใหญ่หนึ่ง โอ้
เออ
อุ้ย หมานหมานป้าลุง ปลดเด้อ ปลดเด้
อ เฮาปลดบ่ เออ เฮาปลด เฮาปลด
หมานอีหลีป้าลุงเอ้ย
ก็เฮาก็ใส่ได้นี่พี่น้อง
โตใหญ่เนาะ
โตใหญ่
รอบนี้โตใหญ่ขนาด
นี่ เลื่อนไปอีกเมื่อกี้นี้เนาะ
มันยังรอกินหลายหลังอยู่
เฮาสิไปใส่แล้ว
มันยังรอกินหลายหลังอยู่ลุงเอ้ย ไปลุ้นชมต่อไปอีกเนาะ โอเค ย่างถ้า ไปปะกันบ่ จะย่านบ่ หรือวางได้อีกบ่สิน อะไร มันอยากลืมเลยได้ หมานอีหลีป้าลุง มาได้โตหนึ่งเลย เข้าไปเบิ่งเด้อ เฮาเบิ่งบ่ได้ได้
<laughs>
บ่ถืก อันหลังอยู่ในนั้นซะ
บ่ถืก คันถืกมันก็กระโดดแล้ว
บ่ถืกเนาะ ไป
มันกิน มันก็บ่กินบ่
ขึ้นเด่นขึ้นมาเลยมันหากบ่กิน อยู่ในไสอีกบัดนี้ ลืมแล้ว
ไปทางแคมบ่
นี่เด้ แถวนี้เด้ซะ หุ่นเรียบร้อยแล้ว
ใส่นี่เบ็ด จักหน่อยก็เตะเบ็ดนี่ ระวังนี่
ไส
นี่
คือจะว่ามันกินเลยได้ตัวนั้นน่ะ หลังตัวนั้น
มันตอดซื่อๆ ระวังเหยียบเขาเด้อ
ใช่ ใช่
นี่พี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ย โตใหญ่เลย อ้าว เขยหล้านี่หมานคัก มีแต่หม่องเขยหล้าถืกได้โตใหญ่เนาะ
โอ้ย เอาขึ้น เอาขึ้น
ขึ้นมา
อ๋อ
โอ้ย
เหลืองเออ
เหลืองเออเลย
ปลด ปลด
ปลดตัวบัดนี้ เปลี่ยนกัน
ปลด ถืกอีกบ่ ถืกอีกบ่
เขาเด้อดำ
ถืกอีกบ่
เดี๋ยวยังบ่เห็นเบ็ด เบ็ด ค่อยเลี้ยวนำกันพี่น้องเอ้ย
ระวังเตะเบ็ดเด้อ
ระวังเตะเบ็ด ระวังเหยียบเขาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง
อะไร คือจะใส่ห่าง จะใส่ห่าง
โพด
หมาน
อีกจักลางดำ
จะเละ หมานคักอีหลี
เบิ่งกันพี่น้อง มันก็ใส่เนาะ ใส่บ่พอ 10 นาทีแล้วก็มายามเลย โอ้โห ระวังเด้อ แถวนี้คือน้ำเต็มอยู่
เฮาต้องย่างขึ้นเทิงโคกเลย
เออ ย่างขึ้นเทิงโคก อย่าเตะ บ่แม่นหยังดอก เตะเบ็ดนี่มันสิ
เด้นี่ลัง เด้ลัง
บ่ถืกบ่
โอ้ มันเหี่ยนเลย เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
เพิ่ม เพิ่มมา ซั่นบ่พอเด้
นี่ป้าลุง หาลวก
ให้คนตีถ่ายอยู่นี่ ก็บ่ดี
ใส่มันหลอนเนาะ มันเห็นกินหลอนเลย
มันหลุดเนาะ
หมานอีหลีป้าลุง ได้สองโต โตใหญ่พอป่นแล้วนั่นน่ะ อยู่ใส่ตัวหนึ่งบ่าวสิน เบ็ดในนี่มีได้
มีตัวคือไปเบิ่งซะ ไปเบิ่งดูมีอยู่
ใช่
ตัวบ่มี โอ้ย เข่านะอย่าเหยียบ หมุนเมิดเข่านี่เบิ่ง
บ่มีซ้ำ
น่ะ โอ้ย จะบ่เอาแนวใด
นั่น
มันบ่อยู่ปลาบ่จัก
กบนี่แหละ ตายไปเรื่อยๆ ป้าลุง
ระวังเหยียบเขา
แถวนี้เด้ซะ
เลาะไปเบิ่งโลด เฮาก็บ่ฮู้ว่ามีบ่มี น่ะ ปุบปับปุบปับเนาะ
อย่าเรียบร้อยอีกแล้วหลังน่ะ
เรียบร้อยก็ดีตั๊ว มาใส่เอาเด้
ใช่
เดี๋ยวหาเด้อ เห็นอยู่
บ่เห็น
เดี๋ยวหานำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คันนี้
มีฮอยตีนเฮานี่
พีอยู่ในพี
โอ้ย หลุดอีกแล้ว
เพิ่ม เพิ่ม
ดำเลย
เพิ่ม เพิ่ม นี่
น้องดำใส่
บ่หมานดอก เฮาใส่ เขาเจ้าใส่น่ะหมาน เฮาใส่บ่หมานดอก
ไป
ใช่
ถืกอยู่ ใส่เบ็ด
มันหลอนแล้ว
บ่ได้หลอน เหยื่อกะตีอยู่ดอก ไป เมือพี่น้อง
ไป เมือป้าลุง ป้าลุง ตอนนี้มันก็ค่ำมืดตื้อตาเลย เฮาก็สิได้กลับบ้านเลย ป้าลุง มื้อนี้ก็จะได้สมมาพาควรแล้วเนาะป้าลุงเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มื้อแลงเด้อ มาพ้อกันใหม่ป้าลุง
แม่น มื้อแลง
บ๊ายบายเนาะ
คือเก่าเด้
แม่น